อีซูซุปรับแผนการทำธุรกิจแบบ New Normal กลุ่มตรีเพชรโดยคุณปนัดดาเจนนวาสิน กรรมการรองผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด เผยว่าถึงแม้ว่ารัฐบาลได้ประกาศการผ่อนคลายเป็นระยะแล้ว แต่บริษัทยังคงดำเนินการตามมาตรการต่างๆ ที่รัฐบาลกำหนดอย่างเคร่งครัด โดยการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์บริษัทให้สอดคล้องกับลักษณะวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal โดยคำนึงถึงการทำธุรกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ที่เกี่ยวข้องได้แก่พนักงาน ลูกค้าอีซูซุผู้จำหน่ายทั่วประเทศ รวมถึงธุรกิจใหม่ของกลุ่มตรีเพชร คือรถมือสอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า นั้น ก่อให้เกิดวิกฤตครั้งใหญ่ที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ทั้งต่อประเทศไทยและก็ประชาคมโลกนะคะ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนเปลี่ยนแปลงไป นั่นก็คือเกิดชีวิตวิถีใหม่หรือว่า New Normal องค์กรธุรกิจต่างๆ รวมทั้งกลุ่มตรีเพชรและบริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัด ก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจให้สอดคล้องกับ New Normal นี้ด้วย เพื่อให้เราสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศไทยนั้นนะคะ ได้ชื่อว่ามีการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า นี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพดีที่สุดประเทศหนึ่งในโลกนี้นะคะ เราได้เป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย และเป็นอันดับสองของโลก จากการวิจัยและจัดอันดับของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็อยากให้ประชาชนทุกคนร่วมมือร่วมใจกันก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ สำหรับตรีเพชร อีซูซุเซลส์นั้น เราก็มีมาตรการหลายมาตรการที่ใช้ในการปรับกลยุทธ์ในยุค New Normal นี้ค่ะ มาตรการแรกนะคะสำหรับพนักงานในกลุ่มตรีเพชรนั้น ในครั้งแรกของการระบาดของโควิด สิบเก้า ใหม่ๆ นี้เราใช้มาตรการ work from home นะคะ ในอัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือมาทำงานที่ออฟฟิศประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานจากบ้าน เมื่อสภาวะโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย เราก็ปรับอัตราส่วนเป็น เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า และกลับมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้จำหน่าย อีซูซุทั่วประเทศนะคะ โชว์รูมและศูนย์บริการ อีซูซุทั่วประเทศก็ยังคงเปิดดำเนินการตามปกติ แต่เราเน้นเรื่องเกี่ยวกับสุขอนามัยของลูกค้าผู้มาเยี่ยมชมรถที่โชว์รูม แล้วก็พนักงานของผู้จำหน่ายด้วย นอกจากนี้นะคะ เนื่องจากเราไม่สามารถจัดกิจกรรมการตลาดแบบปกติได้ เราก็เลยเน้นให้ผู้จำหน่าย อีซูซุนั้นในแต่ละจังหวัดให้จัดกิจกรรมการตลาดออนไลน์ อาจจะมีชื่อพิเศษนะคะ ตามแต่ลักษณะของกิจกรรม เป็นต้นว่า อีซูซุ Expo Isuzu Super Show หรือว่า Isuzu Happy Face นะคะเพื่อเพิ่มจำนวนลูกค้าที่ให้ความสนใจสอบถามข้อมูลออนไลน์มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับลูกค้า Isuzu เราก็มีมาตรการพิเศษนะคะเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในด้านต่างๆ เรื่องแรกก็คือเรื่องการขยายระยะเวลารับประกัน สาม เดือนสำหรับลูกค้าที่ผู้ใช้รถที่รถ Isuzu จะหมดระยะเวลารับประกันลงในระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เนื่องจากลูกค้าไม่ได้ใช้รถในช่วงที่ทำงานอยู่ที่บ้าน หรือว่าตามนโยบาย อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ เราก็เลยขยายเวลารับประกันเพื่อให้ลูกค้านั้นมีระยะเวลาการใช้รถที่นานขึ้นค่ะ นอกจากนี้เราก็มีโครงการพิเศษชื่อ Isuzu เคียงคู่สู้วิกฤตนะคะ เราเสนอบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง พร้อมด้วยบริการตรวจเช็คในราคาพิเศษเริ่มต้นที่ แปดร้อยแปดสิบ บาทให้กับลูกค้านะคะ กลุ่มตรีเพชรเชื่อมั่นว่าธุรกิจ Isuzu ในประเทศไทยนะคะ มีความยืดหยุ่นหรือว่ามี flexibility สูงมาก เราจึงสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารงานใหม่ในยุค New Normal นี้ย่อมจะเพิ่มประสิทธิภาพใหม่ให้กับธุรกิจ Isuzu แล้วก็สร้างประสบการณ์ใหม่ ความพึงพอใจในรูปแบบใหม่ให้กับลูกค้าผู้ใช้รถ Isuzu มากยิ่งขึ้น จะทำให้เราสามารถรักษาความเป็นผู้นำและประสบความสำเร็จได้ เช่น เช่น หกสิบสาม ปีที่ผ่านมาที่ Isuzu สามารถรักษาความเป็นผู้นำตลาดในเมืองไทยไว้ได้อย่างมั่นคงค่ะ